ต่อมานะคะเราก็จะมาสอนวิธีการ manage กลุ่มผ่านมือถือนะคะ การ manage กลุ่มผ่านมือถือนะคะ เราจะสามารถเปลี่ยนชื่อกลุ่มตรงนี้ได้นะคะแล้วก็สามารถเชิญสมาชิกการจัดการสมาชิกผ่านเครื่องมือถือตรงนี้ได้เลย ต่อมานะคะเราก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งแอปผ่านมือถือนะคะ ก็จะเป็นการ manage นะคะ เครื่องวิทยุสื่อสารของเราเนี่ยผ่านมือถือเครื่องเดียวได้เลยนะคะ ทั้งการเปลี่ยนชื่อกลุ่มนะคะ แล้วก็ดูสมาชิกเชิญชวนสมาชิกนะคะ แล้วก็จัดการสมาชิกนั่นเองค่ะ วิธีการนะคะ ให้เรากดปุ่มปลดล็อกเครื่องตรงนี้นะคะ พอเราปลดล็อกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เราเข้ามาที่เมนูค่ะ จากนั้นนะคะให้เราไปที่เมนูคำว่าผูกแอปนะคะ แล้วกดตกลงได้เลยค่ะ จากนั้นเนี่ยหน้าจอของเครื่องนะคะ เขาก็จะมีสแกน QR code มาให้แบบนี้นะคะ เราก็สามารถเข้าไปที่แอป Line นะคะ ทุกคน เข้าไปที่แอป Line ในมือถือของเรานะคะ แล้วเลือกคำว่า QR code เพื่อสแกนอย่างนี้ได้เลย ก็จะทำการสแกนนะคะ เมื่อสักครู่มันขึ้นลิงก์ขึ้นมาใช่ไหมคะ เอยก็จิ้มเข้าไป แล้วก็จากนั้นเนี่ยหน้าตาของตัวแอปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ชื่อแอปว่า Hytera Radio Manager นะคะ กด install ได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย ตัวแอปนะคะก็จะมาอยู่ที่หน้าจอเราแบบนี้เลยนี่นะคะ แล้วก็จิ้มเข้าไปแบบนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากดอนุญาตนะคะ อนุญาตทุกตัวไปเลย แล้วก็พอขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ มันจะเป็นรีโมทแบบ Management นะคะ ให้เรากด skip ตรงนี้ได้เลย จากนั้นนะคะก็ให้เรามา Register ตรงนี้ได้เลยนะคะ Register เราก็สามารถใช้เป็นพวกอีเมลก่อนนะคะทำการสมัครสมาชิก จากนั้นก็เข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาผูกแอปตัวนี้นะคะ ผ่านเครื่องนี้กันค่ะ วิธีการนะคะให้เรามาที่เมนูค่ะ จากนั้นนะคะให้เราไปที่เมนูคำว่าผูกแอปเหมือนเดิมเลยค่ะ ทีนี้เขาก็จะมีสแกน QR code ขึ้นมาเหมือนเดิมใช่ไหมคะ แต่ว่าเครื่องนี้เรายังไม่ได้ทำการสแกนหรือว่ายังไม่ได้ทำการบายไว้นะคะ เราก็จะมาทำการสแกนกันค่ะ นี่เลยนี่เราก็กดผูกแอปได้เลยนะคะจึ๊บเสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะสามารถดูได้ว่าตอนนี้นะคะในวิวอลของเราเครื่องนี้นะคะ มีกลุ่มไหนอยู่แล้วบ้างนะคะ กดเข้าไปได้เลย อันนี้นะคะก็จะเป็นกลุ่มของเรานะคะ2อันบนเนี่ยมันคือ created นะคะ คือเป็นกลุ่มที่เราเป็นคนสร้าง แล้วก็2กลุ่มข้างล่างเนี่ยเป็นกลุ่มที่เราไปจอยของคนอื่นนะคะ กลุ่มที่เราสร้างนะคะ อันนี้เราสามารถ manage พวกชื่อกลุ่มได้ด้วย วิธีการนะคะก็คือคลิกเข้าไปเลย จากนั้นนะคะเราก็เลือกตรงนี้ เราก็สามารถแบบเปลี่ยนชื่อกลุ่มแบบนี้ได้เลย แบบง่ายๆเลยทุกคน ไม่ต้องทำผ่านคอมพิวเตอร์นะ แบบปาร์ตี้01อะไรแบบนี้ หรือว่าแบบหรือจะตั้งแบบกลุ่ม manager อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เราสามารถดูสมาชิกได้ว่าตอนนี้สมาชิกในกลุ่มนี้มีกี่คน ตอนนี้ก็มี 2 คนนะคะ แล้วถ้าเราอยากจะแบบเพิ่มสมาชิกเพิ่มเราก็สามารถกดปุ่มบวกตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็ให้อีกเครื่องหนึ่งเนี่ย ก็คือจอยเข้ามาหาเรา ก็คือกดเข้าร่วมกลุ่มแบบนี้ แล้วก็กดตัวเลขตามหน้าจอแบบนี้ได้เลย ก็คือตัวเลขพวกนี้มันจะเปลี่ยนทุกๆ 5 นาทีนะคะ แล้วก็อันนี้เราสามารถลบสมาชิกได้เหมือนกันเนี่ย เรามีสมาชิกคนนี้เราต้องการลบก็กด delete ตรงนี้ได้เลย กดติ๊กถูกแล้วก็ delete แบบนี้นะคะประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่ แล้วก็ในแอปนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนชื่อของเครื่องได้ด้วยนะคะ อย่างตรงนี้นะคะ ชื่อเครื่องของเราชื่อ Pinky นะ เราจะเปลี่ยนเป็นชื่อว่า PP01 แบบนี้ก็ได้ ขออภัย แล้วก็กด save แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ว่าชื่อตอนนี้เราเปลี่ยนหรือยัง test test 1 2 3 4 5 นี่นะคะทุกคนนี่นะคะ ชื่อของเครื่องที่เราเปลี่ยนเมื่อสักครู่ก็เปลี่ยนเป็น PP01 เรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะทำตามไม่ยากใช่ไหมคะทุกคน